โดย
ก็ว่า
เอากันแต่อายุจักปี จำได้บ่
หากก็ได้แล้วอัน8 ปี 9 ปีนี่แหละ
เอาผัวได้ บ่คือเอาแต่น้อยแท้
<laughs> มันบ่ได้น้อยแล้วลูกเอ้ย
<laughs> 8-9 ปีนี่ได้บ่น้อย
9 ปี 10 ปีนี่แหละ
พี่น้อยเนาะ ตัดภาพมาเนาะ ในระยะ เกือบปีเราบ่จักอันนี้พี่น้องเนาะหรือว่าคันบ่ฮอดก็แม่นเกือบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นก่อนเนาะเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง แต่ว่าทางบ่เชียงแล้วก็ทางทีมงานเนาะมีแต่ว่าช่วยทางครอบครัวเพิ่นก็ช่วยเหลือเบื้องต้น เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาอาหารการกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสกี บ้านสกีเนาะบ้านสกีพิน เห็นกับมาเมืองเซโปนนี่แหละพี่น้อยเนาะ ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นเป็นคนเวียงจันทน์แล้วก็ทางเอื้อยเรานั่นเป็นคนที่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยหั่นแหละพี่น้องเนาะ อันเฮือนหลังน้อยๆที่กระตูบหั่นแหละพี่น้อยเนาะ นี่แหละมามื้อนี้พี่น้อยจำแทบบ่ได้อันนี้เนาะ เราเฮ็ดเองได้นี่พี่น้อย เอาเดี๋ยวจังเข้าไปถามไปพูดไปคุยเบิ่งนำกันเพิ่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะมื้อนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์ซ้ำพี่น้องเอ้ย ยันว่าเพิ่นไปประชุมไปอันนี้เนาะเพราะว่าวันอาทิตย์นี่ ศาสนาเนาะพี่น้องเนาะคันสิเว้ากันเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ พบเจอกันคือเก่าคือเดิม กับบ่เสียงพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมาเยี่ยมยามอัปเดตถามข่าวเป็นเคสเก่าเคสนาน เนาะก่อนหน้ามีแต่ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นเป็นข้าวน้ำซ้ำปลา มารอบนี้นี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่น ซอยกันพี่น้องจนได้เฮือนไร่ซ่านบัดนี้พี่น้องเนาะ ถ้าเราอยู่ยังว่า อันนี้อีกแนวหนึงได้พี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวย่างกลับไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นนี่ได้อูอยู่บ่ เนาะ ผักคะพี่น้องเอ้ยกิน ห้วยๆเลย นี่เนาะ ย่างลงมานี่มันจะมีเฮือนหลังน้อยอยู่นี่แต่ก่อนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ขวามือนี่หลังต้นสิฮักเลยล่ะเนาะคันสิเว้ากะ ย่างลงไปพุ่นก็สิเป็นน้ำเนาะเขาเจ้าอาบน้ำอาบในอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยอาบไหลลงมาพี่แหละเนาะ โอ้เราเฮ็ดเฮือนหลังใหม่เด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังยังดีเด้อเด้นี่ อ๋อเจ้า อันนี้ก็สิเป็น กระตูบเนาะ โล โอ้ยยังบ่มีพายุอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะยังไปโบสถ์พุ่นแหละนี่ วันอาทิตย์เนาะเหลือแต่มาน้อยแล้วนี่แหละ เอาเนาะเบิ่งกันซะพี่น้องเอ้ย ช่วงค่อยค่ำลงแรงพุ่นละจังว่ากันซะ เดี๋ยวถามเบิ่งคนทางบ้านใกล้เฮือนเคียงก่อนเนาะ อยู่บ่เนาะ
เนี่ยให้ไปสิ
โอ้เนาะ โอ้ก็ยังนี่ ไข่บ่ ใช่คือบ่เห็นมีหน่วย
ยังไง
ก็มีแต่ใบไม้เขียว <laughs> เนาะยอมรับว่าทั้ง บ้านเพิ่นนี่เนาะแต่ละเฮือนแต่ละหลังนี่มีแต่ฟืน เสาคือน้อยแท้ซะหั่นนี่บ่ เนาะใช้อัน เอ้ยเพิ่นบ่อยู่บ่นี่ อยู่นี่
อยู่
เราไปใช้ซะคือบ่เห็น
เราไปอันนั้นไปชมรม
ไปสมรม
เออ
โอ้คันสิว่าก็ไปโบสถ์ได้เนาะ
เออไปโบสถ์หั่น
โอ้ โดย ยันตอนช่วงค่อยค่ำลงแรงจักหน่อยพุ่นแหละเนาะหรือว่าช่วงบ่ายๆเนาะเพิ่นมา
อืม อืม เออบายบายจะน้อยเรามา เดี๋ยวนี้ยังไปเฮือนโบสถ์
โดยเอ้าเนาะ มาสิถามเจ้าเด้อใช่เนาะมากับคือบังเอิญแท้นี่พี่น้องเป็นนี่ได้คือ มองเห็นอยู่บ่มองเห็นเฮาอยู่บ่
บ่
อ้าวพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็นเลย
มองบ่ได้เห็นเลย
บ่
มืดบ่เลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
มืดหมดเลย
โดย เนาะอยู่นำกันจักคนแม่
สองคนผัวเมีย
สองคนผัวเมีย
เจ้า
ใช้อันผัวเจ้าได้ซะ
ผัวไปเฮ็ดงาน
ผัวไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานไปหาหน่อไม้หน่อหมอกหน่อไม้อยู่ป่า
อ๋อ
เฮ็ดงานแนวนั้น
โดย
อืม
โอ้อันนี้สมุนไพรได้นี่เนาะ
เลย
ไม้หักตอก
หัก อันหักไม้เขา นอนไผอยู่ไผ ให้ลานนั่น
โดยเบิ่งซะเบิ่งอ่ะเฮามาพี่ก่อน
นอก
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย มาถามเรานี่แหละเอาหันมาพี่ก็ได้เป็นตัวหันมาพี่ ลุงมันฮ้อนแดดได้เฮาขึ้นไปนั่งนี่ได้บ่นี่
ได้
มันบ่ฮักบ่
บ่ฮัก
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเนาะ หรือว่าขึ้นมานั่งเทิงเฮือนเจ้าพี่เป็นหยังเจ้าละขึ้นมานั่งพี่ได้บ่
ได้
อ่ะมาพี่ก็ได้อ่ะ
<laughs>
เอามองบ่เห็นเลยอันนี้เนาะ
เออบ่เห็นแหละน้องเอ้ยทุกข์ยาก้นี่
โอ ยอ่ะค่อยๆค่อยๆนี่นั่งอยู่อันชานเจ้านี่แล้วนี่
เออ ข้าวกิน
เอานั่งรถบ่นี่
ก็มีลูกหลานก็บ่มีน้องเอ้ยทุกข์นี่
<laughs>
<coughs> ยังก็บ่มี
เอาเบิ่งเฮาขึ้นนั่งน้ำเรื่องฮ้อนแดดแท้นี่
<laughs> แดดเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวเอาได้แม่นั่งแล้วได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก เดี๋ยวเอาเนาะป้อน้ำในยังคือตักหลายแท้นี่
น้ำนี่ก็ผัวตัก
ผัวตักบ่
โดย
เบิ่งเด้อเฮาอันอยู่เฮานี่ไม้ก่อนเอาจะว่ารถ อันผัวนี่ขออนุญาตได้บ่ได้ตาบ่ได้บอดบ่
บ่ได้บอดเราไปหาหน่อหมอกหน่อไม้ไปได้ ได้เงินขายหน่อไม้แล้วกินข้าวซื้อข้าวกะโล
ซื้อข้าวโลข้าวปองเนาะ
เออ
อ๋อไล่มือละจักโลแม่
มือหนึ่งละได้5 โลเราซื้อ บางเทื่อเราได้เงินหลายก็เราซื้อหลาย แค่เราบ่ได้เงินหลายเราซื้อเทื่อนึงละโล2 โล
ขึ้นอยู่กับเงินการหาเนาะ
โดย
โดยอันแม่นี่ชื่อหยังนี่นะเจ้านะ เจ้าชื่อในใดก็
มานี่ ซื้อให้
ชื่อไฮ
เจ้า
โอ้ชื่อไฮ
<laughs>
ไฮนี่ ไฮนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเด้นี่เนาะ <laughs> ไฮภาษาเนาะ อยู่นำกันสองคนกับผัว
เอออยู่นำกันกับช่องพวน
สองผัวเมีย อันว่าลูกได้สามีอยู่บ่
<laughs> บ่มีลูก บ่มีลูก มีแต่สองคนผัวเมียนี่
เป็นนี่ได้คือบ่ได้ลูกบ่ว่าบ่อยากเอาบ่
บ่มีแต่กี่บ่มีแต่น้อยได้ มันเป็นมากระแดก
อ๋อเป็นแต่น้อยเป็นแม่กะแล้งเนาะ
บ่มีลูกเลย
อยากได้อยู่บ่สะลูกอะ
อยากได้เอ้ย
<laughs>
<laughs>
ผัวเจ้าได้ อัน ซ้ำรุ่นเดียวกันกับเจ้าบ่เฒ่าอยู่บ่ผัวเจ้ากะ
เออรุ่นเดียว
บ่แม่นเอาผัวเด็กน้อยบ่
เจ้า
<laughs>
<laughs>
อันเจ้ามองบ่เห็นมาแต่น้อยพุ่นบ่แม่
บ่เห็นแต่น้อยเฮาเป็นแต่ วางอายุแต่5 ปี
อ๋อ
อายุ5 ปี
แสดงว่าตอน5 ปีนี่ยังมองเห็นอยู่
มองเห็นอยู่
เอ้าแล้วหลังจาก5 ปีมาแล้วเป็นหยังคือมองบ่เห็นแม่เกี่ยวกับสาเหตุแบบใด
มันเป็น นี่มันเป็นหัวนี่มันบาดนี่ บาดหัวนี่มันลงสายตาเลย
หัวเป็นแผล
เออ
อ๋อเป็นนี่ได้เจ้าไปล้มบ่หรือว่านี่ใด
บ่ได้ล้มมันเป็นบาดจักเป็นอะไร บัดแต่กี้หัน มันออกตุ่มออกต่อ แล้วบัดนี้พ่อแม่หันออกควายตัวหนึ่งแล้วจำผี จำผีก็เลยมันลงสายตาบอดเลย
อ้าว
เออ ผีเด้เขาว่าผีเฮ็ด ผีป้าเฮ็ด พ่อแม่เว้าแต่กี้หัน <coughs>
โดย พวกมาจากหมองเทิงหัวนี่เนาะเป็นแผลแม่นบ่
เจ้า
แล้วก็มันดึงใส่ตานี่เลย
เจ้า
เป็น มันพร้อมกันได้บ่สองหน่วยมันเจ็บมองบ่เห็น
เป็นพร้อมกันเลยบัดเดียวเลย
เป็นบาดเดียวพร้อมกันเลย
โดย
โอ้ เกิดจากอันไปจ้ำไปฮีดไปหยังนี่แหละเนาะ
เออ จำ
คือบ่ไปหาหมอหาหยังอยู่ทางแพทย์อันนี้
ไปหาหมอแต่กี้แต่เก่าหันมันบ่มีอยู่บ้านนอกบ้านนา บ่แม่นว่าอยู่แบบเฮาอยู่เดี๋ยวนี้หันมันบ่คือนั้น
สมัยแต่ก่อนแต่กี้เนาะ
พ่อแม่หันมันทุกข์ยากมันบ่มีเงินบ่มีคำ และอยู่ในนี้เลยปะให้ลูกเป็นแนวนี้มันบ่มีเงินเด้
เออ เออ ก็เลยหลังจาก5 ปีมาน่ะมองบ่เห็นมาเลยจนฮอดตอนนี้เนาะ
เจ้า เจ้า
จักปีแล้วซะตอนนี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ได้แล้ว40 50ลูกเอ้ย
อายุเจ้าฮะ
อืม ได้แล้วเด้น้องสาวข้อยก็ยังได้40ปลาย
น้องสาวเนี่ย40
อืมน้องสาวมีแต่สองคนเอ้ยน้องแน่น้องเอ้ย อ้ายก็เสีย อ้ายผู้หนึงเสีย
โดย
เออมีแต่สองคนเอ้ยน้องนี่แหละ
อ๋อมีแต่ญาติพี่น้องนี่ผู้หญิงเบิดเลยเนาะ
เออผู้หญิงหมดเลย
เอา เนาะเฮือนชาตินั่นเป็นนี่ อยู่นำกันสองคนทั้งครอบครัวชุมเจ้าอันนี้เนาะ
โดย
โอ้เบิ่งหาซองเบิ่งในเด้อ
เอาซองรถน้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอกซองโลด
ป้าโธ่ โดยคือมีสองห้องนี่นอนคนละห้องบ่
เฮ็ดเอง
ฮะ
อันนี้หันสำบายกินข้าวทางนี้
ครั้งนี้เอาไว้นั่งกินข้าวกินน้ำ
โดย
อ๋อ
ทางนั้นนอน
อันทางในพุ่นได้ซะ
นี่เจ้าบ่เชื่อเบิ่งข่าวกะโลนั่น เห็น
เข่าถุงเนาะ
เออ
เอ้
เข้าทงเราชื่อ
ยเนาะ
เออ
อันนั้นหม่องตัวนั้นพุ่นน่ะห้องนอนเนาะ
ห้องนอน
โดยอันอยู่ข้างหลังเจ้านี่เลยซะ
อันนี้เฮ็ด
ห้องครัวบ่
ห้องครัวนี่
โอ้อันปิดเปิดแล้วคักแท้เนาะ เฮ็ดคักดีแล้วเนาะโอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ
ถือว่าคักเด้นี่เฮือนเจ้าเฮ็ดห้องครัวนี่ส่วนหลายเฮาไปเห็นแต่ละครอบครัวนี่เพิ่นบ่ค่อยกั้นแบบที่เพิ่นปล่อยโล่งไปเลย แล้วมันทำให้
อืม
กินไผไหม้ไผหยังนี่ มันแตกพระพาพายไปเสื้อผ้าหน้าแพรมันดำเนาะ
อืม
อันนี้เรากั้นไว้แบบนี้ก็ดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะก็ถือว่า ทางผู้เป็นผัวนี่ บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตลอด
เออ
อายุจักปีผัวน่ะ
แค่ละผัวหั่น โอ้ยได้ละ60 50 60พุ่นละ
โอ้ คันสิเว้าก็ โอ้ยวัยชราแล้วเนาะ
อืม
วัยแบบ รุ่นนี้ก็ต้องแบบลูกหลานเบิ่งเลี้ยงเพิ่งแยงได้เพิ่นสิเว้ากันเนาะ
เออ
เนาะ บ้านสกีแม่นบ่อันนี้น่ะ แม่นบ่แม่บ้านสกีบ่
บ้าน แม่นละ บ้านสเกใหญ่อันนี้
บ้านสกีใหญ่
โดย
เอามีสกีน้อยนำบ่
สเกน้อยก็อยู่ลุ่มพ้น อันนี้สเกใหญ่อันนี้
โดย ผมกระตุกน้ำแล้วเนาะเรียงเป็นแพงอยู่คักดีดออันนี้
<laughs>
อันนี้ก็ผัวตักอันนี้ก็เนาะ
ตัก
เออ
เราตัก
อันว่าเจ้านี่ มีแต่อยู่ในเฮือนในซานนี่บ่แม่
เจ้า
บ่ได้ไปทางใดบ่
บันมือไปก็งมเอาเคยแล้ว
ไปไกลสุดนี่ไปฮอดไสแน่
ไปเฮือนน้องสาวย่างไป บัดมาแต่เฮือนน้องสาวก็อยู่เฮือนนี่ ละเฮ็ดกินเฮ็ดกินก็ได้
โดย
เฮ็ดกินก็ได้มีหยังเฮ็ดกินอันนั้น เรามาข้าวเฮ็ดกินข้าวนึ่งข้าวนึ่งน้ำมีอาหารหยังก็เฮ็ดกินให้แล้วละออกให้เรากิน
เอ้าจูไผหนึ่งเข้าสิก็เห็นอยู่บ่
มันเคยแล้วงมเอา
เอ้า เอาคือสิฮู้ว่าจูไผนี่สิติด
จุแบบนี้จุ เอาไผ่นี่ใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่เฮ็ดแนวนี้ งมเอาเฮ็ดกิน
โอ้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ท่าผัวเนาะ
ถ้าผัวบัดผัวมาแล้วไปกินพร้อมกันกิน
เฮ็ดพร้อมหน้าพร้อมตานะมาได้กินพร้อมกัน
เจ้า
นึ่งข้าวจูไผ
เจ้า
เจ้าเฮ็ดเองอันนี้เนาะ
เจ้า เฮ็ดเองได้น้องเอ้ยบ่มีไผเฮ็ดได้
โอ้ถือว่าเพิ่นฮ้องว่า มองบ่เห็นก็บ่ใช่อุปสรรคเนาะ
อืม
ถือว่าเฮ็ดอันแบบนี้นี่เวลายาวนานมานี่ตั้งแต่มองบ่เห็นเพิ่นบ่แม่
จ้ะ
อันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพวก ในครัวเรือนครัวซานนี่เจ้าเฮ็ดแบบซี่นี่ แต่ยังน้อยเพิ่นบ่แต่อายุ5ปีเพิ่นบ่
เจ้า
โอ
แต่ 5 ปี
้
เท่าเดี๋ยวนี้เลย
แล้วมันเป็นการคุ้นเคยชำนาญเนาะเฮาเฮ็ดตลอดเนาะ
เออ
มองบ่เห็น
เคยแล้วหั่นเคยแม่นี่เคยแล้วเฮ็ดก็งมเอาเฮ็ดหยังก็งมเอา
อื
งมนี่นะได้เลย
ม
คันได้หยังก็เฮ็ดกินถ้าเราบ่าละกิน
โดย เนาะเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้เฮือนอยู่นี่กะ น้องสาวนี่ช่วยให้ เราเฮ็ดช่อย
เออเพิ่น
มีแต่น้องสาวนี่แหละอันหยังกับน้องสาว
อืม
คันน้องสาวบ่ได้ ช่อยก็บ่ได้อยู่
กันสิ
ผัวก็เฮ็ดเฮือนก็บ่เป็น
อืม
มีแต่เคยหันเฮ็ดให้
น้องเขยเนาะ
เออนี่ได้ผัวน้องคนนะฮะ
โดย
<laughs>
เออใครเป็นครอบครัวเดียวกันให้เนาะเป็นญาติพี่น้องเบิ่งแยงกัน
น้อง เออ
เออ
อันนี้เคยบ่ได้เบิ่งหันแล้วเฮือนก็อยากล้มบัดนี้
<laughs>
<laughs> ฮะ
เนาะ เออ
เคยก็โชว์พอเคยแหละน้องเอ้ยจักจะเฮ็ดแนวใด
โดย
เราเป็นรอยนี่
บ่สบายแน่เนาะ
เออบ่ได้สบาย
เจ็บปวดร่างกาย
ก็เราบ่ได้ช่อยนึงเดี๋ยวนี้เราโชว์แล้ว
เออ
เฮือนก็อยากล้มบัดนี้เอ้าเขาว่าโอ้ทุกข์อีหลีเขาว่า
โดย เอากันแต่อายุจักปี จำได้บ่
อาก็ได้แล้วอัน8 ปี9 ปีนี่แหละ
อันเอาผัวได้
เออ
ว้าคือเอาแต่น้อยแท้
<laughs> มันบ่ได้น้อยแล้วลูกเอ้ย
<laughs> 8-9 ปีนี่ได้บ่น้อย
เออ9 ปี10 ปีนี่แหละเออ
ป้าทั้งแม่นั่นเอาบ่
อายุหลายแล้วอายุหันบักเฮาเอาผัวนี่9 ปี
<laughs> โอ้ อันบ่แม่นเฮาถามว่าอัน โอ้ยเนาะ <laughs> เอาผัวนี่แต่อายุจักปีนะ
<coughs> บ่ได้อันแต่อายุจะปีบ่ได้เอาแล้วอายุ3 20 ปี
โอ
30 ปียังบ่ได้เอาอันนั้น
้ แสดงว่าหากเอาประมาณ 7-8 ปีนี่เนาะ
เออนั่นแหละ
โอ้ย เฮาหลุดถามเฮานึกว่าจะเอาอายุเอาผัวเมียน่ะแต่ 7 8 9 ปี
เอ้ยบ
ป้าโต
่ แม่นอันนั้น
โอ้ยเนาะมันสิตกเฮือนบาดนี้ละบาดนี้
<laughs>
<laughs> มันหงายท้องลงคักบาดหยังละบาดนี้
มันบ่แม่นแนวนั้นลูกเอ
โอ้
ยไผสิเอาซำนั้นตายแล้วคน
ย
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
<laughs> เออบ่เป็นสร้างเป็นหาดอกเนาะ
เออ บ่ฮู้ความลูกเอ้ย
เออโดยเอาเนาะ คือว่าอันมีหักไม้หักตอกมีหักยานำซั่นบ่เกี่ยวกับหยังอันนี้นะ
หักยานั่นหักยา เฮือนหลังนั้น เรามาพักอยู่พี่
เออ เกี่ยวกับรักษาหยังแม่นี่นะ
หักยาเขานอนไผ
เฮายานอนไผ
เออเขาได้ลูกหั้นเด้
พว กนอนลูกเข้ากรรมเข้าหยังจังซี่บ่
เออ
โอ้
เขาเอาให้ลูกสาวเขาอันนั้น บ่แม่นของแม่
บ่แม่นเจ้าเอามาต้มกินแน่เนาะ
บ่
อ๋อเจ้าบ่ได้กินบ่
บ่ได้กิน
<laughs>
ກິນກໍໄດ້ ເປັນຫຍັງ.
มันก็บ่ได้เป็นหยังดอกเนาะ
ເອີ
แต่ว่าอันทางไม้นี่เพิ่นสำหรับคนที่คนนั่นเนาะ
หาก อันนั้น หากไม้อันนั้นไม้มะขามมะขามป่านั่น
อืม
เขาเอา
โดย คันสิเว้าก็ พี่น้องเอ้ยเนาะสุดอยู่นี่ก็อันเสื้อผ้าหน้าแพรหน้าห่มนี่ช่องจิต ยังใหม่อยู่บ่
บ่ได้ไหม้
พอมีห่มอยู่บ่เสื้อผ้าหน้าแพร
บ่มี มีแต่ช่องพื้นชามพื้นในนั้น
เออ
สาดปูก็บ่มีลูกเอ้ยนี่เจ้าเบิ่งสาดนี่ มันขาดหมด
โดย
อืม
เนาะพี่น้องเอ้ย
ผัวก็ไปหาหยังก็บ่ได้มีแต่หา ซื้อข้าวกินซื้อ
ใช้เจ้าหันมาพี่อีกแน่
มักเผ็ดซื้อปู
หันซ้ายมาอีกแน่หันมาพี่ไม่ตุหันมา หันมาพี่
ค่อยได้นี่ก็ขอนำเขา ลูกเอ้ยบ่มีหยัง
โดย ข้าวยังเจ้ากินนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนาะ
โดย
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินได้เบิดบ่
หมด
บ่ได้คลำเนาะ
กินหยังหมดบ่ได้คลำหรอกเขา
เจ้าบ่ได้มีโรคประจำตัวบ่
ประจำตัว
โรคภัยแบบเป็นหยังโรคประจำตัวนี่เพิ่นฮ้องน่ะมีอยู่บ่
มี
เอ้าโรคหยังนะ
เจ็บกระเพาะเจ็บอันนี้แล้ว
เจ็บกระเพาะ
โอ้เออ โรคหยังก็บ่มีมีแต่เจ็บกระเพาะนี่แหละลูกกินข้าวแล้วกินแล้ว มันยึง แล้วเอื้อมเอื้อมแล้วยึงอันนี้แหละเออตลอดกระเพาะอันนี้หั่น
เอื้อม ตลอดบ่ เป็นกระเพาะเนาะ
เออบ่มีโรคหยังดอกเออ
พี่น้องเอ้ย
มีแต่กระเพาะนี่แหละเออ กินข้าวแล้วแล้วเอื้อมแล้วเอื้อมแล้วมันยึงท้องบัดนี้ อันนั้นกระเพาะอืม
โดย เอาซะเนาะมาเยี่ยมมายาม
เจ้าเจ้า
เมตู้ชื่อหยังเฮาลืมอีกแล้ว
หาย
ไฮ
<laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวเฮาไปเอาข้าวมาให้ก็นั่งท่านี่ก่อนเด้อ
เออขอบใจ
ยับมาอีกยับมาอีกหน่อยหนึงก็ได้ ยับมาพี่
<laughs>
โอ้ยเนาะเมตู้ไฮ
อืม
ไฮนี่ภาษาญี่ปุ่นเด้อนี่
<laughs>
อันนี้แหละเนาะเฮือนซาลานแป้นแล้ว พี่น้องเอ้ยว่าสิมาหาอีกครอบครัวหนึงแต่ว่าเจอทั้งมีตู้เพิ่นอีกเนาะอันนี้ก็
อืม
มองบ่เห็น เอาเดี๋ยวไปเชียงไปเอาข้าวมาให้เราก่อน เนาะเอาพี่น้องเอ้ย เอากระป๋อง มีสามปอง นี่แต่ว่าเฮือนเราบ่ค่อยสูงปานใดเนาะได้ตั้งไว้นี่แหละ
เจ้า
เอาสิ่งที่ขาดบ่ได้นี่แม่นเกลือ เกลือเด้อแม่เด้อ
เจ้า
หายเนาะ
เออขอบใจลูกเออขอบใจขอบใจลูกช่วยแม่
โดย เอาแล้วก็ข้าว
หากิน
อึบอ่ะ
น้องสาวก็ผู้เดียวหาหน่อไม้หน่อหมอกให้กิน
เอาเจ้าจับเอานี่เด้อ
ขอบใจหลายๆ เจ้า
ข้าวเหนียว
เจ้าเจ้า
6 โล
เจ้า
กับอันเกลือเด้อ2ถุง
เจ้า
แล้วก็มีปลากระป๋องยังมีอยู่3ปองเด้อแม่ตู้เด้อ
เจ้าขอบใจขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
โดย เอาอันไหนเนาะเอาไว้ อยู่ไว้กิน
เจ้า
พอได้ช่วยเหลือในครอบในครัวไปอีกอย่างหนึ่งพอบ่เมื่อยเนาะ
เจ้า
โดย
นี่แหละเขาว่าลูกเอ้ยช่อยแน่ลูกเอ้ยเฮือนอยู่ก็บ่มี
เอาเฮือนไผสานี่นะ
ฮะ
เฮือนไผจะอยู่นี่
นี่ฮะ ก็เฮือนแม่นี่แหละมันอยากลม
คือว่าบ่มีมึงอยู่
<laughs> คันมันลมนี่อยู่ใช่ลูกเอ้
โอ้ย
ย
ชาติแดะนี่พี่น้องเนาะ
<laughs> ช่อยแม่เขาว่าช่อยแม่นะลูกเอ้ยอีตอนแม่ แม่บ่มี
เอามื้อนี้มาเยี่ยมยามครั้งแรกนี่เด้อนะอยู่ในกินนี่เด้อเฮาเดินทางก่อนบัดนี้เด้อมีตู้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า เออ เจ้าเอาขอบใจหลายๆเจ้า
โดยเอาอยู่ดีมีแฮงทั้งมีตู้หายเนาะ
เจ้า
โดยเอาพี่น้องไปเอาเมียนได้อยู่บ่บัดนี้เนาะ
ได้ <laughs>
กลับก่อนเด้อมีตู้เด้อสบายดีอยู่ยกมืออันสบายดีทั้งพี่น้องอยู่ฮะ
สบายดี เจ้า
เพิ่นเบิ่งทั่วโลกเลยนี่
เออ
เอาเฮ็ดบ๊ายบายอยู่ฮะ
<laughs> บ๊ายบาย
เป็นอยู่เนาะ
อ้าวโชคดี
โดย <laughs> บ่หยอกหัวม่วนกับผู้เฒ่าอะไรพี่น้องไอ้พ่ออันบ่คลายเครียดแน่จักหน่อยเนาะ ถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้อง เว้านำผู้เฒ่าผู้โอนี่แหละพอหายเครียดแน่เว้ามันเล็กน้อยมันเก่งกันโพดพี่น้องเอ้ย เว้ามันบ่อยากค่อยอยากเป็นปานใดเนาะ เอาเนาะถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามเบิ่งกันนี่แหละพี่น้องเรื่องราว เนี่ยก็บ่มีลูกมีเต้าอยู่นำกันสองคนผัวเมียอายุก็แก่วัยชรา อยู่หากินหาหน่อไม้หน่อตอกมาขายในมือละบัดมือ10มือ20มือ5ซื้อข้าวอย่างเดียวพี่น้องเนาะ เอานี่แหละพี่น้องก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นไปอีกเนาะพิการทางสายตา ตั้งแต่อายุ5 ปีเกิดจากสาเหตุ เกี่ยวกับทางสมองและสมัยก่อนเนาะคันสิเว้ากับเพิ่นถือไปเกี่ยวกับ ทางผี นับถือผีพี่น้องเอ้ย แล้วเอาจ้ำหัวจ้ำหยังแล้วเอางูควายไปให้กิน ก็เลยเกิดนี่แหละพี่น้องเนาะมันพ่วงมาสายตาเราก็มองบ่เห็นแต่อายุ5 ปีจนว่าตอนนี้ก็40-50 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องราวเราก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเพิ่มเติมจังใดเด้อพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคือเดิมทางบ่เสียงกับพี่น้องเนาะข้าวน้ำซ้ำปลา พอได้ ให้เพิ่นได้อยู่ได้กินในครอบในครัวนี่แหละพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าบ่นี้บ่เสียงลาไปก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สบายดี